สามปอเนี่ยหลอมรวมกันจริงหรือเปล่าพี่วี
ไม่หลอมรวมกันก็อย่างที่บอกไม่หลอมรวมกันไม่เหมือนตอนปีหกสองปีหกสองนี้หลอมรวมจนเหมือนเป็นเนื้อเดียวกัน
ไม่หลอมรวมกัน ครับ
ตอนนี้แม้จะเป็นพี่น้องไม่ถึงกับแบบนั้นมากแต่ว่าความไว้เนื้อเชื่อใจไม่เหมือนเดิม
อืม
นะครับ
ความนิยมของรัฐบาลเป็นยังไงพี่วี
ความนิยมเนี่ยแน่นอนครับตรวจวัด ผลสำรวจโพลอะไรก็อยู่ในช่วงตกต่ำ
อืม
ตกต่ำลดลงมาจากอะไรบ้าง การแก้ปัญหาของรัฐบาลเนี่ยหลายส่วนนะหลายส่วนไม่ตอบโจทย์หลายส่วนก็เริ่มตอบโจทย์
อืม
อย่างเรื่องของซาอุดิอาระเบียนี้อันนั้นตอบโจทย์
ตอบโจทย์ ต่อมา
อยู่นานแน่นอนครับอารมณ์เบื่อขนาดพลเอกเปรมอยู่แบบเป็นนะ
อ่ะ
อยู่นานตอนหลังๆก็เริ่มเบื่อพอแปดปีก็เริ่มเบื่อพลเอกประยุทธ์กี่ปีแล้วเขาแปดปีเหมือนกันใช่ไหม
แปดปีนี่เบื่อ
อารมณ์อารมณ์เบื่อทางการเมืองมันเกิดขึ้นเพราะเป็นธรรมชาติ
ต่อมา
ไม่มีนโยบายใหม่เพื่อสร้างโอกาสสร้างโอกาสสำคัญนะคือสร้างโอกาสเพื่อที่จะวางแผน เห็นอนาคตคนรุ่นใหม่เขาอยากเห็นอนาคตความนิยมเพื่อไทยเพิ่มขึ้นไหม
เพิ่มขึ้น สถานการณ์ของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาถึงตอนนี้ มีคำถามว่าตกลงจะเดินหน้าและถอยหลังอย่างไรครับ ปรากฏการณ์อย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นหลังจากมีการโหวต ในพรปลูกสองฉบับ ลือกันสนั่นว่ารัฐบาลพรรคฝ่ายค้านพรรคพลังประชารัฐ และโดยเฉพาะพรรคร่วมจับมือกันเหนียวแน่นเพื่อลากยาวต่อไป
ครับ
โดยฝ่ายค้านได้แต่ยืนมอง
เออแน่นอนครับตอนนี้ยุทธศาสตร์ของท่านผู้นำพลเอกประยุทธ์เนี่ยต้องการให้ลากยาวนานที่สุด
อืม
เพราะต้องบอกว่าลากยาวนานที่สุดเนี่ยเพื่อเป็นเจ้าภาพเอเปกให้ได้ซึ่งนั่นต้องผ่านด่านสำคัญก็คือศึกซักฟอกในเดือนเปิดสภาเดือนพฤษภาคม ขณะเดียวกันต้องการลากยาวนั้นต้องวางรากฐานในการสู้ศึกเลือกตั้งครั้งต่อไปด้วยและแน่นอนครับตอนนี้การพึ่งพิงพึ่งพาพลังประชารัฐนั้นค่อนข้างที่จะลำบากแล้วเพราะฉะนั้นจำเป็นต้องเซตต้องสร้างพรรคใหม่เพื่อมารองรับเพราะฉะนั้นต้องใช้ระยะเวลาพอสมควรในการดีไซน์สร้างพรรคตรงนี้
แต่ ระยะเวลาหลังจากนี้ไปจะเป็นระยะเวลาในการตัดสินใจครับ เป็นการตัดสินใจรวมร่างสร้างพรรคครับ
ครับ
เป็นปรากฏการณ์แบบนี้ครับเพราะถึงตอนนี้ ในแง่ของการดำเนินการไว้ใจในพรรคเศรษฐกิจไทยไม่ได้แล้ว
เศรษฐไทยและพลังประชารัฐใช่ไหม
ใช่
สองพรรคนี้ไว้ใจลำบาก
ยังไว้ใจลำบากมากเพราะเป็นปรากฏการณ์ครั้งเดียวเลยครั้งแรกในประวัติศาสตร์การเมืองไทย ที่พรรคที่เสนอนายกรัฐมนตรีนี่แหละครับ พร้อมที่จะหักนายกรัฐมนตรี
อืม
ในขณะเดียวกันหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ก็ยังไม่แน่ไม่นอนว่าจะเอาอย่างไร
เพราะฉะนั้นตอนนี้สองปอก็มาทิศทางสร้างดาวคนละดวง ดาวดวงหนึ่งพลังประชารัฐดาวอีกดวงต้องไปรวมร่างสร้างพรรคขึ้นมาใหม่ซึ่งอย่างที่บอกคือต้องใช้ระยะเวลาพอสมควรเหมือนกัน
อืม ครับ
ถ้าจะเสร็จภายใน สองสาม เดือนนี้ค่อนข้างที่จะไม่แข็งแกร่งพอ
อืม
ฮะ
และถ้ารวมร่างจะรวมกันที่ไหนล่ะมาดูนี่ รวมร่างเขาบอกว่าตอนแรกจะไปที่นี่
พรรคไทยสร้างสรรค์
ไทยสร้างสรรค์
โอ้โห
ไทยสร้างสรรค์เป็นศูนย์รวมของสสกทม
อืม
เดิมที่มีอยู่นั่นแหละแต่ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะออกหมู่หรือจ่า
ไทยสร้างสรรค์ที่พยายามดีไซน์ให้เป็นพรรคของคนรุ่นใหม่
อืม
แล้วก็มีแนวทางที่สร้างสรรค์แต่ยังไงแล้วแต่ก็ยัง
ครับ
support ลุงตู่เหมือนเดิม
อือฮึ
ก็กำลังมาแรงทั้งเรื่องของตอนนี้โลโก้ก็ชัดเจน
ครับ
บุคลากรหลายๆคนก็เห็นหน้าเห็นตาแล้วนะฮะสามคนนี้เป็นตัวหลัก
อ่า
คิดว่าจะเคลื่อนตรงนี้
นี่วันก่อน มีกระเซ็นกระสายออกมาแต่เช็คแล้วจริง
ว่า ว่า
ว่าหนึ่งในแกนนำเนี่ย
อืม
เรียกประชุมด่วนกัน
ครับ
ในสสกทมทั้งหมดว่าจะเอากันอย่างไร
อืม
กำหนดท่าที และว่ากันว่าเดินออกไป หลายคน มั่นใจมากขึ้น
ว่า
มั่นใจมากขึ้น
<laughs> มั่นใจว่าจะอยู่ไหม มั่นใจว่าจะอยู่ไหม
<laughs> มั่นใจอะไรไม่รู้แต่รู้ว่ามั่นใจครับ
เอา อืม
พรรคต่อไปไปรวมที่ไหนรวมไทยสร้างชาติใช่ไหม
เออ
รวมไทยสร้างชาติตอนนี้มีขุนพลที่เดินอยู่
ครับ
สองคนแต่มีขุมกำลัง กลุ่มหมู่บ้านเสื้อแดงเต็มไปหมดเลย
อ่าดรดรเสกสกลอัตถาวงศ์กับปรพลอดิเรกสาร
อ่ากลุ่มนัก นี่สร้างบ้านลงเสาเข็มไว้รอคนมาสร้างบ้านครับ
<laughs>
อ่ะแล้วไปไหนยัง
เอานี่
มีกระเซ็นกระสายว่าจะรวมร่าง ที่พรรครวมพลังประชาชาติไทยดึงมาอยู่ใน หลังคาบ้านเดียวกัน
อ้าวนี่พรรคหนึ่งพรรคที่สามแล้วพรรคที่สามแล้ว
อ่า พรรคที่สามแล้วมีที่ไหนอีกครับ
มีไหม
มีการรวมร่างลักษณะนี้ถามว่านี่คือสิ่งที่จะรวมร่างทำไมต้องรวมล่ะ
เอาไทยชนะอยู่ไหนพี่โอ
ใครชนะเห็นบอกว่ารอรอขันหมากอยู่
แต่ต้องเข้าอยู่นี้ไหม
น่าจะ
เออ
น่าจะเพราะถึงตอนนี้ถึงรวมกันแล้วถ้าสามารถดึงจากพลังประชารัฐที่มีอยู่เก้าสิบสาม เก้าสิบเจ็ดเสียง
อ่าดึงมันนี่บ้าง
ดึงมาอยู่ในนี้บ้าง
พอรวมหลายๆพรรคอาจจะรวมถึงไทยไทยชนะด้วยเนี่ยรวมปั๊บก็ต้องเอาสส
อืม
target หลักเป้าหมายหลักก็คือพรรคพลังประชารัฐเดิมในเก้าสิบเจ็ดเนี่ย
มันจะแพ้แตก
กับเศรษฐกิจไทยจะแพ้แตกมานี้มันนั้นเหรอ
อืม
เออ
นี่เขาประเมินกันว่าอย่างนั้นตอนนี้หลายคนบอกว่าปรากฏการณ์ตอนนี้ ยังไม่อยากให้มีการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง
อ่า
ให้เดินหน้าต่อไป
ไปด้วยให้ยาวนานที่สุด
ให้ยาวนานที่สุดนะครับ
เพราะฉะนั้น ทำยังไงที่ตอนแบบลานประหารในกลางปีนี้เปิดสภาซักฟอกถ้าหลุดลอดตรงนี้ไปได้เนี่ยยาวแน่นอนครับเพราะต้องใช้ขุนพลเหล่านี้เพราะแกนสำคัญตอนนี้ก็คือภูมิใจไทย
อืม อือฮึ
เป็นเสาหลักที่จะทำให้ผ่าตรงนี้ได้ไหมฝ่าตรงนี้ไปได้ไหมที่วันก่อนที่แบบท่านรองอนุทินบอกว่ามีอยู่แล้วสองร้อยหกสิบถ้ามีสองร้อยหกสิบจริงๆนะอยู่ในมือเนี่ยศึกซักฟอกไงก็ไม่กลัวแต่คำถามคือถึงตอนนั้นไว้ใจใครได้บ้าง
ได้ อ่า อ่า นี่ที่บอกสองร้อยหกสิบไปดูว่าที่เลขาธิการพรรค เศรษฐกิจไทย
สองร้อยเสียงสองร้อยหกสิบเสียงเนี่ยฝันไปหรือเปล่า
อืม
ผมไม่ได้ว่าใครแต่เอาตัวเลขมาจากไหนใครๆเขาก็นับมือได้ใครๆเขาก็นับมือได้แต่ไม่มีพรรคเศรษฐกิจไทยอยู่ในนั้นแน่นอน
อืม ปรากฏการณ์แบบนี้ยิ่งทำให้มีความไม่มั่นใจ
ฝั่งนู้น
ไม่มั่นใจขนาดที่ยังไงร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าประกาศเลย
เออหากมีการปรับครม.
อืม
จะไม่รับตำแหน่งและไม่ใส่ใจกับตำแหน่งในรัฐบาลชุดนี้ก็คือว่าตัดขาดมันเถอะ
อือหือ ตัดขาด
ค่อยว่ากันรัฐบาลหน้า
อ่า
โอ้โหชัดเจนมากจะไม่ร่วมสังยกรรมเลยอ่ะ
ใช่ และจะเดินหน้าต่อสู้ในการเลือกตั้ง
อืม
พรรคจะต้องเสนอและสนับสนุนแคนดิเดตนายกจากพรรคตัวเองแน่นอนแต่จะเป็นใครไม่ทราบได้แค่นี้ก็สั่นคลอนแล้วร้อยเอก และถ้าร้อยเอกเข้าไปเป็นหนึ่งในรัฐมนตรีในรัฐบาล
อืม
นายพล ก็เป็นแคทแล้วครับ
ครับ
ซี เอ ที อ่านว่าแคทแปลว่าแมวครับ